สวัสดีครับพี่น้องครับผมไม่ได้ลงคลิปสองมื้อเลยผม นอนพักผ่อนนะครับผมอยู่แต่บ้าน นะครับเมื่อวานนี้ที่แรกเมื่อวานว่าจะไปงานนั่นอยู่ภูสิงห์พี่น้องศรีสะเกษนะครับผม บ่ได้ไปผมลืมว่าคุณหมอนัดเข้าเออนัด ใส่ ใส่ยาฆ่าเชื้อนะครับพี่น้องครับ ผมเลยได้ทักไปบอกบอสว่าไปใส่ยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับผมจังสิไปจังสิมางานมื้อนี้ประมาณนี้นะ ภูสิงห์วันที่หนึ่งที่บอกในคลิปก่อนไปว่าสิไปงานนะพี่น้อง ทีนี้มันต้องใส่อีกวันเมื่อวานวันที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วกับวันที่สี่กระปุกหนึ่งคือหมดนะครับผม ใส่ยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับผม นอนกับนอนใส่ไปพี่น้องเจาะเข้าไปก็ใส่ยาฆ่าเชื้อนะครับ ไข้หวัดใหญ่นี่หนักกว่าโควิดอีหลีพี่น้องเอ้ยรักษา การรักษากันยังไงนะ แล้วก็อาการด้วยนะครับผม ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บ่พี่น้อง บ่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมร่างกายกันแต่ว่าผมก็อยาก มันไข้แน่ขึ้นแล้วก็อยากหาเงินหาทองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะสิ้นเดือน บ่มีใครอยากเจ็บอยากป่วยดอกพี่น้องครับ บ่มีใครอยากเจ็บอยากป่วย ไม่ได้ลงคลิปไปสองมื้อพี่น้องครับย้อนว่านี่แหละ นอนพักผ่อนนะครับผมอยู่บ้านรักษาตัวเจ้าของบ่ได้ไปใส่ นะครับ ประเดิมชุดใหม่เลยพี่น้องสีสมมื้อนี้ ชุดก็อยู่พุ่นละอีกอะอยู่บ้านบ้านเอ้ยอยู่เทิงรถ นักร้องพุ่นนะครับอีกเครื่องนึง นี่ก็มาสามสี่ชุดมาจากบ้านนะครับ ที่ติดกระเป๋าไปบ้านนั่นแหละครับ เมื่อนี้ก็จะพุ่นละไปเจอกันในงานอ่า อยู่หน้าดุนพี่น้องผมจะถึงหน้าดุนแล้วครับอีกนี่ ยี่สิบสามสิบโลตอนนี้ผมอยู่พยัคฆ์ครับผมจอดเขาเซเว่นนะครับผมไปซื้อ ซื้อน้ำซื้ออย่างนะครับ ซื้อน้ำซื้อเอ็มร้อยกินนะครับผม สู่ไปก่อนพี่น้องครับผมช่วงนี้นะครับผม ไผก็บ่อยากเข้าแล้วเนาะโรงพยาบาลเนาะเสียดาย งานเสียดายเงินนะครับผมแต่ว่าเราต้องรักษาตัวเจ้าของก่อน ร่างกายสำคัญที่สุดนะครับผมตายย้อนเงินสิว่าอีกล่ะ ร่างกายก็สำคัญที่สุดต้องดูแลตัวเองก่อนนะผมไปพี่น้องเดินทางก่อนผมว่าจะไปหากินข้าวยาคำอ้วนนะครับผมพอจะเข้างานตอนนี้เวลาบ่ายสามครึ่งพี่น้องครับผม เจอกันนะครับ จอยเขาจะคำอ้วนพี่น้อง พอมีแห้งพอ ผมสั่งเกาเหลามาสดร้อนๆนะครับ สั่งเกาเหลามาสดร้อนๆนะผมพอส่วง อาการก็ดีขึ้นตามแต่ว่านี่รักษายากขึ้นคือหมอบอกนะครับ นี่เป็นเกาเหลาเป็นเกาเหลาเนื้อนะครับ เกาเหลาเนื้อตุ๋นนะครับ นอนตื่นมาก็มาเลยพี่น้องข้าวมันไก่ผมอยากสดเกาเหลาร้อนๆซื้อนะครับ ข้าวมันไก่กับราดเลยพี่น้อง นี่ ราดเลยนะครับ น่ากิน ราดอีก เพื่อเอาแรงไปสู้งานครับผมพอหอดงานนะมันไม่มีเวลากินได้พี่น้องต้อง เอ่อหน้าที่ตัวเองคือแต่งหน้าแต่งตาต้องมื้อนี้ก็ต้องแต่งเองนะเพราะว่าแม่คิงมาอยู่นะครับแม่คิงไปงาน นะครับผม กินข้าวแล้วเจอกันที่พระธาตุนาดูนนะครับผมตอนนี้เหลือ เอ่อระยะทางประมาณยี่สิบกิโลนะครับจอดกินทางทางพี่น้อง มาหอดงานแล้วพี่น้อง ท่านมีไผมาหอดมามาแต่หมอลำหมีกับ สังพรนะครับ กับนักดนตรีเนาะตอนนี้ เห็นอาจารย์นักดนตรีแล้วอาจารย์ตั้ม อาจารย์บิวสองคนนะครับนอกนั้นบ่ทันเห็น อาจารย์ตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงนี่
โอ้ใครแน่แล้วแต่ว่าเมื่อวานนี่ใส่คือยาฆ่าเชื้อเมื่อวานนี่ เลยบ่ได้ว่าที่แรกว่าจะไปศรีเกษเมื่อวาน เลยใส่ยาฆ่าเชื้อ
เกือบตายกันช่วงหันกันเลย
อาจารย์หนุ่มนะครับ
อีครับโอ้มาแล้วเว้ย
โอ้เกือบตายเกือบตายคอยอ่ะ
เกือบตาย
เออ
โว้ยชอบเบิ่งอยู่เขาเห็นแล้วยังยางวะเนาะ
อาจารย์บิวแล้วฝั่งนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ตลกบ่ไหวเลย หมอแช่
หมอแชนเส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จอบเบิ่งอยู่หันอย่างกะว่าเขายกแล้วยังยางมาเนี่ยเบิ่งนี่ล่ะ
เอาตีมาแล้วนะครับผม
จารี
คุณจารย์สัน สวัสดีครับจารย์สัน กำลังสวงกำลังเสา อุ้ยสวนน้ำมิลีตัวนี้ ไปมาจารย์บิว ไปปะ ไปสวนน้ำปะ
โอ้ยปู่ผมผิด เร็วนั้นเร็วนั้น
เพิ่นตั้งของแล้วพี่น้องผมมาถึงประมาณสี่โมงน้อยๆนะครับ
โอ้หันปูตื่นอะ
เป็นไหน ม่วนวะ ตีกันทุกงานวะ
มวนมวนมวนคือเขา
ตีกันสู้งาน
เอา คือการว่าเมื่อยบอกเคยเดี๋ยวผมจะรู้กวนอาหาร
บรรยากาศพี่น้อง วันนี้ก็มางานปิดวิกเหมือนเดิมนะครับ บัตรน่าจะร้อยยี่สิบบาทนะครับผม น่าจะไม่เกินนี้นะครับร้อยยี่สิบบาท บรรยากาศนะครับ เอารถดังตีมาฮอดแล้วติ ดังตีมาฮอดไปแล้วมันบ่ อยู่ใส่เบิดอ่ะ ข้างล่าง อยู่ในพระธาตุพี่น้องเขาไปฮอดงานเราเมื่อกี้ครับ เราจะมาไหว้พระธาตุ ครับจานนี้
สวัสดีครับ
นับตัวหน่อยครับ อาจารย์นัดนะผมพี่น้อง นัดมือเบียด <coughs> อาจารย์เบียร์เราก็ได้ขึ้นมาน้ำพี่น้องจอดครับเราอยู่ แล้วถ่าแม่บ้านมาตี
ครับ
แม่บ้านนั่นคือมาไก่แท้
จังหวะ
อ่า
มันอยู่มานำหมู่นี่
มันตะเวนอยู่พี่น้องครับ ผมบ่มีหม่องอยู่ร้านจอดรถก็บ่มีนะครับ มันหาหม่องจอดรถยากต้องให้บอดรถบอดรถหยังเขาก่อนนะครับผมค่อยเจ้าของสิจอดได้ก็เลย เห็นหมอลำมีออกมากับสังพรออกมามาไหว้พระธาตุว่าซั่น ผมก็เลยย่างลงไปเบิ่งพระธาตุจักหน่อยนะครับผม มันอยู่ติดกันเนาะ
ครับ
คือซ้ำอยู่ในพระธาตุเลยอะพี่น้อง แล้วก็มีสวนน้ำข้างสวนน้ำน่าเจ้าของพื้นที่น่าจะเป็นสวนน้ำนะครับ ผมสวนน้ำแบบใหญ่เลยครับผมอยู่อ่าอำเภอนาดูนนะครับ ผมเดินทางมานี่ก็ประมาณ เกือบร้อยโลอยู่แล้วพี่น้องนะครับผมเดินทางมานี่ ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าๆนะครับผมจากบ้านผมมา เมื่อวานเขาว่าสิไปเด้
อยู่ไสครับ มื้อวานอยู่ไสวะ
เอาอยู่ เมื่อวานอยู่ศรีเกษอยู่
อ๋อ อยู่ศรีเกษ
ภูสิงห์ติ นะพี่น้องบัดนี้ผมลืมไปว่าวันที่หนึ่งอ่ะหมอนัดผมเขาไปใส่ยาฆ่าเชื้อพี่น้องหนึ่งกับสี่ได้ข่อยจะนัด
ครับ
วันที่สี่ผมต้อง
วันที่สี่ว่างพอดีบ่แม่นบ่
ไม่งั้นก็ยังว่านัดหนึ่งกับสี่ว่าผมใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วเมื่อวานบ่ายสอง กลับมาบ้านบ่ายสามโอ้คือไก่แท้ก็เลยแชทบอกบอสว่าบอส ไปมื้ออื่นเด้อครับว่ามามามื้อนี้ล่ะ บอสว่าเซาดีแล้วติ
อือ
ใครแน่ละบ่อ้ายเพิ่นว่าบอกก็ถามตลอดนะครับว่าใครแน่แต่ยังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเพราะว่ายัง ร่างกายผมผมมันมันมันหูในตัวเจ้าของเองครับ มันหูอยู่ในตัวเจ้าของอยู่นะครับ ต้องพักผ่อนอีกสักนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้ต้องหาเงินกันพี่น้องสิ้นเดือน <laughs> ค่าใช้จ่ายหลายจานนัดแล้วก็รับเต็มๆเนาะบ่มีขาดจากงานเลยว่ะ
โอ้ สร้างภาพ
<laughs> เออนะครับผมจะเอาร่างกายไปก่อนพี่น้องครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งพระธาตุเขาว่าสวยงามขนาดไหนพระธาตุนาดูนครับ นี่นะครับผมพระธาตุ มันอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา นะครับ ฝุ่นหมอลำหมี ทางวัน <laughs> หมอลำหมีนันทิดานะครับผมโอ้ยางอยู่กับช่างพร เพิ่นมาเฮ็ดบุญนะครับผม มาสิมาไหว้พระคือกันนั่นแหละนะครับ นี่ครับบรรยากาศพระธาตุนาดุล ทำบุญนะครับทำบุญ ช่างบอล <laughs> ครับหมอลำหมีคุณ เพิ่นมาเฮ็ดบุญนะครับ มากราบไหว้พระธาตุนาดุลนะครับ อันนี้เป็นการมาครั้งที่สองของผมนะครับพี่น้อง ครั้งที่สองนะครับผม นี่แหละ คนจะบ่หลายปานใดมันเป็น ยังบ่ บ่ทันได้ถึงช่วงอ่า ท่องเที่ยวอิหยังเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็หลายนะครับ นี่แหละ พระธาตุนาดูน สวยงามครับ มีคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่นะครับ นี่ทำบุญน่าจะเป็นวันเกิดนะผมเนี่ย ผมเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันจันทร์นี่พี่น้อง วันจันทร์จะทำบุญกันนะครับ กำลังวันที่ พระบาง ห้ามญาติ ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ขอพักผ่อนเนี่ย <laughs> ตื่นเบิด ฟังนี่ย้อนแสงฟังนี่ย้อนแสงพี่น้องหลังจากเฮ็ดบุญแล้วนะครับผม ข้างหลังนี่คือพระธาตุนาดูนนะครับผม หมอลำมีกับช่างพรก็เอาสุดไปลงแล้วนะครับผม ผมก็จะเดินทางไปงานมันบ่ไกลได้พี่น้องนี่ประมาณจัก นี่ไหม ติดกันนี่จักร้อยเมตรนี่แหละ นะครับไหว้พระธาตุขอพรนะครับผม อายุเย็นเป็นสุข ให้มีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองพอแล้วปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างก็พอแล้ว นะครับทำนี่กับประเสริฐเราชีวิตคน ฉันนัด แล้วจะเดินทางเอารถไป จอดหลังเวทีพี่น้อง ซ้อมมีแฮงกันมาเลย สักร้อยเมตรเดี๋ยวละไปทางนี้ครับ ซ้ำอยู่พระธาตุเลยครับผมมือแรงครับผม ซ้ำอยู่พระธาตุเลยนะครับ เขาต้องวนวนกันหมดเลย อืมไปเจอกันครับผม คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำหรับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ